สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสารวัตรหมีเล่าโมเมนต์เจอแพนเค้กครั้งแรกหลังจากที่คบหาดูใจกันมานานหลายปีในที่สุดก็ได้ลงเอยกันแล้วล่ะครับสำหรับคู่ของนางเอกสาวแพนเค้กเขมนิจและสามีอย่างพี่หมีหรือพันตำรวจโทศักดิ์สุนทรเปรมานนท์ซึ่งต้องบอกเลยว่าเส้นทางความรักของทั้งคู่นั้นก็ไม่ธรรมดาเลยล่ะครับเพราะเป็นการบังเอิญเจอกันในงานหนึ่งที่พี่หมีรับหน้าที่ดูแลซึ่งพี่หมีก็สารภาพเลยว่าตอนเจอกันครั้งแรกนั้นไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแพนเค้กเป็นดาราดังเพราะด้วยความที่ไปเรียนต่างประเทศตั้งแต่เด็กและเพิ่งกลับมาไทยตอนโตโดยเล่าว่าเป็นงานหนึ่งไม่แน่ใจงานอะไรแต่เป็นงานใหญ่ที่มีนักร้องนักแสดงมาร่วมงานจัดที่สนามหลวงยาวไปถึงราชดำเนินนั่นน่าจะเป็นครั้งแรกที่ผมได้เจอคุณแม่และแพนครับแต่ผมก็ไม่รู้หรอกว่านี่หรอแพนเค้กน้องเขามาร่วมงานด้วยผมเป็นคนต้องดูแลงานก็เลยให้พี่คนหนึ่งไปรับคุณแม่จากจุดจอดรถให้มาถึงทันเวลาแล้วรู้สึกว่าวันนั้นแพนจะมาก่อนเพราะนั่งมอเตอร์ไซค์มาจากข้าวสารเดินอ้อมคนมหาศาลมาจากนั้นก็ไม่ได้เจอกันอีกทั้งๆที่น้องกับแม่ก็มาช่วยงานตำรวจตลอดถามว่าเจอกันครั้งแรกรู้สึกยังไงต่อกันแพนเค้กตอบว่าพี่เขาไม่รู้จักแพนนะคะสารวัตรหมีตอบว่าด้วยความสัตย์จริงผมไม่รู้จักเขามาก่อนคือผมไปเรียนอเมริกาตั้งแต่ 15 เรียนอยู่ 8 ปีในระยะเวลา 8 ปีผมกลับมาไม่ถึง 5 ครั้งผมเป็นลูกคนเดียวที่บ้านอยากจะให้เรียนรู้ชีวิตและดูแลตัวเองผมเรียนจบกราฟิกดีไซน์ปริญญาตรีที่ LA ถึงได้กลับมาก็มาทำงานเป็นโปรดิวเซอร์รายการทีวีหลายบริษัทเชื่อไหมว่าตอนมาทำผมรู้จักคนอยู่แค่นั้นเอาจริงๆเพลงไทยก็ไม่ค่อยได้ฟังละครก็ไม่ค่อยได้ดูเพราะมัวแต่ทำงานก็รู้จักแค่ตรงนั้นหลังจากนั้นก็มาเป็นตำรวจแล้วก็มาเจอเขาแต่ก็ไม่รู้หรอกว่าเขาเป็นยังไงถามว่าแล้วรู้จักกันได้ไงแพนเค้กตอบว่าไปทำบุญเลยเจอกันเป็นบุญที่เราไปเองเขาไปกับเพื่อนไม่ได้มุ่งจะมาจีบแต่แบบตามๆกวนเขาไปแล้วเจอกันสารวัตรหมีตอบว่าจริงๆผมไม่รู้จักเขาหรอกยังตกใจอยู่เลยว่าเขาดังขนาดนั้นเลยเหรอคือเขาดังมากไปไหนมาไหนมีแต่คนรู้จักทั้งประเทศตอนเจอน้องครั้งแรกเขาสุภาพเรียบร้อยประทับใจที่เขาสุภาพและมีสัมมาคารวะเรียกได้ว่าคู่นี้ก็บุญหนุนนำอีกแล้วล่ะครับเพราะเจอกันครั้งแรกที่งานและได้เจอกันอีกครั้งตามงานบุญต่างๆ ซึ่งพี่หมีก็บอกเลยว่าตอนเจอน้องครั้งแรกเขาสุภาพเรียบร้อยจนเจ้าตัวประทับใจเลยล่ะครับ ส่วนพี่หมีเองก็ต้องพิสูจน์ตัวเองกับคุณแม่หลายปี จนคุณแม่ยอมไฟเขียวและยกลูกสาวให้แบบนี้ เอาเป็นว่ายังไงก็ขอให้ชีวิตคู่ของทั้งคู่มีแต่ความราบรื่น และขอให้มีทายาทตัวน้อยมาไวๆนะครับ ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าว ขอบคุณครับ